เราทำ ประกอบธุรกิจเกี่ยวเรื่องไอน้ำนะฮะคือเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ
ค่ะ
สำหรับใช้ในอุตสาหกรรม ทั่วๆไปนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เป็นปัจจัยสี่นะครับ
ค่ะ
อาหารนะฮะเครื่องดื่มเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ยารักษาโรคแล้วก็เคมีภัณฑ์นะครับ
อืม
แล้วก็ที่อยู่อาศัยพวกเครื่องก่อสร้างต่างๆและวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะค่ะแผนในปีหน้าแล้วก็ทิศทางธุรกิจในปีหน้าหน่อยค่ะปี 2564 เรามองธุรกิจเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วเจตาแบคเองจะเดินเกมยังไงบ้างคะ
ครับ ผมมองว่า เนื่องจาก ช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ยังไม่คลี่คลาย 100% นะครับแต่ว่า
ค่ะ
พวกเราก็คุ้นเคยกับโควิดพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการปรับตัวให้อยู่ในสถานการณ์ที่ อยู่ด้วยกันกับโควิดแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ย เริ่มมีการ พัฒนาไปทางแนวทางนี้นะครับ
ค่ะ
ผมก็มองว่าปีหน้าปี64เนี่ยสถานการณ์ทาง เศรษฐกิจเนี่ย คิดว่าดีกว่าปีนี้ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ
อืม
โดยอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ที่ประธานาธิบดีที่สหรัฐก็เป็นคนใหม่นั้นไบเดนก็จะทำให้สถานการณ์บรรยากาศการลงทุนการค้าของทั่วโลกเนี่ยผมดูแล้วแนวโน้มจะดีขึ้นนะครับก็เป็นผลบวกต่อบ้านเราประเทศไทยนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเห็นว่าเราจะเน้นในเจาะกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเล่าหน่อยได้ไหมคะว่ากลุ่มนี้เป็นยังไงแล้วเรามีสัดส่วนในส่วนของการ ขายสินค้าตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือถ้าหลักๆอุตสาหกรรมทั่วไปนะฮะอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้า หลักของบริษัทเจแบงนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 50-60% ของตลาดนะครับอยู่ที่อาหารและเครื่องดื่ม
ค่ะค่ะ
ทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกที่เหลืออีก 40 หรือ 50% เนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมทั่วไปไม่ว่าเป็นอุตสาหกรรม เครื่องใช้ต่างๆนะฮะเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ เคมีภัณฑ์นะครับ ยารักษาโรคแล้วก็ วัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็แม้แต่รถยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะยางต่างๆนะครับ ถุงมือยางอย่างนี้นะฮะทุกปีนี้ก็ถุงมือยางนี่ขายดีนะครับก็อุตสาหกรรมนี้จะบูมนะครับนะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนอุตสาหกรรมอีกประเภทหนึ่งที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่นะฮะอันนี้ผมยังไม่มารวมเพราะว่าอุตสาหกรรมเช่นอุตสาหกรรม petrochemical กับโรงไฟฟ้าเนี่ยอันนี้จะเป็นอุตสาหกรรมที่ไปตาม season ของอุตสาหกรรมนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ยังไม่นับรวมอยู่ ในกลุ่มตลาดที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ
ค่ะค่ะอืมอืมโอเค
อืม
ในแง่ของปีหน้าโอเคแหละเราจะมีการไปเจาะกลุ่มลูกค้าตรงนี้เพราะว่าเป็นลูกค้าที่โตเยอะส่วนในปีนี้ล่ะคะในปีนี้2เดือนสุดท้ายเรามีกลยุทธ์ยังไงบ้างคะคุณสุชาติ
ก็เดือน2เดือนสุดท้ายก็คงอยู่รอดนะฮะคงไปรอด
ค่ะ
เหลือแค่2 เดือน
ค่ะ
คงรอดนะปีนี้ ก็ทุกคนพวกเราทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าสถานการณ์เนี้ยทำให้ ทั่วโลกเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยย่ำแย่ไปตามๆกันนะครับผมก็มองว่า
ค่ะ
ให้แต่บริษัทถ้าสามารถรักษาตัวรอดได้ผมก็ถือว่าเป็นบวกแล้วครับนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
บอกกลยุทธ์ได้ไหมคะว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เรารอด
ก็หนึ่งก็พยายามหากลุ่มลูกค้าที่อย่างเช่นของเจ๊ดังเนี่ยกลุ่มลูกค้าอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเป็น ธุรกิจที่ยังเติบโตอยู่นะฮะในปีนี้นะครับก็ซึ่ง
ค่ะ
ตามที่ผมบอกกลุ่มนี้ มูลค่าตลาดเนี่ยประมาณ 5-60% ก็เป็นตัวที่ช่วยให้บริษัทเจ๊แบงเนี่ยสามารถที่จะพยุงตัวได้แล้วก็อยู่ได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอุตสาหกรรมอื่นก็ ค่อนข้าง จะดาวไปหรือว่าประคองตัวไปนะครับมันปีนี้ก็ ผมถือว่ารอดตัวนะพอเอาตัวรอดได้นะครับนะฮะ
อ๋อก็คือ
ค่ะ
ครับ
ยังมั่นใจว่าเรายังเป็นเขียวอยู่ยังประคองตัวอยู่ในทิศทางบวกได้
เลข2 เดือนต้องเขียวแล้วเหลือ2 เดือนเองนะฮะมองนะครับ
อื
ค่ะ
ครับ
ม
นะคะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยมองการเติบโตเท่าไหร่นะคะขอย้ำอีกที
เอาตัวรอดเติบโตเนี่ยอย่าไปคิดถึงเลยเอาตัวรอด
เอาตัว
เพราะว่าปีนี้ผมคิดว่าทางเจ๊แบงก็คงจะรักษาตัวรอดได้นะครับ
อืม อืมค่ะก็คือ
อืม
ครับ
ไม่ได้มองการเติบโตในส่วนของตัวรายได้อะไรมากมายถูกต้องไหมคะ
เพราะช่วงโควิดช่วงล็อกดาวน์นี่ก็
ค่ะ
หายไปหลายเดือนเหมือนกันนะฮะ 4-5 เดือน6 เดือนนะครับ
อืม
ก็ช่วงมาหลังจากปลดล็อกขึ้นมาแล้วก็โอเคธุรกิจเริ่มฟื้นนะฮะก็จะได้
ค่ะค่ะ
ธุรกิจเริ่มมา เร่งเครื่องตอนช่วงปลายปีนี่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเรามีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมาอย่างชัดเจนได้เนี่ยในปีไหนคะเท่าที่มองดูเท่าที่ประเมินค่ะ
ผมว่าปีหน้าก็น่าจะมองเห็นภาพได้นะครับ
อืม
อืมค่ะค่ะ
นะคะ
ปีหน้าก็มองเห็นภาพว่าน่าจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับ
อื
อืม
ผมมองดูจากภาพหรือภาพรวมนะฮะดูจาก
ม
โครงการต่างๆของโรงงานต่างๆนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
แต่ละโรงงานแต่ละบริษัทเนี่ยเขามีโครงการอยู่นะฮะแต่ว่าเขายังไม่เริ่มที่จะสตาร์ทโครงการนั้นนะครับทุกคนมีโครงการหมดแล้วก็แต่ละโครงการเนี่ย
อืม
ไม่ยกเลิกกันนะฮะส่วนมากจะไม่ยกเลิกทุกคนเก็บไว้ดูว่าสถานการณ์เหมาะเมื่อไหร่
ค่ะ อื
ผม
ม
เก่งผมมองว่าถ้าเกิดปีหน้าวัคซีนสำเร็จนะครับใช้ได้นะโอ้โหมันจะพุ่งทะยานผมมองในรูปนี้นะฮะ
อ่ะ อืม ค่ะค่ะ
อืมนะคะ
เพราะทุกคนนี่ก็เตรียมตัวไว้หมดแต่ว่าทุกคนยังไม่กล้ายังประคองยัง
เราเอง
มองดู ต่างๆอยู่แต่ไม่มีใครยกเลิกเลยครับส่วนมากไม่ยกเลิกเก็บไว้นะครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าเราก็ยังมองว่าปีหน้ายังไงก็ยังมีงานให้เราทำอยู่อย่างแน่นอน
ปีหน้ามีแน่นอน
อื
นะครับ
ม
พอดูจากปลายปีหลังจากปลดล็อกแล้วดูจากแนวโน้มตลาดมันเริ่มฟื้นตัวเริ่มมีการขยับต่างๆนี่เห็นภาพชัดค่อนข้างชัด
ค่ะ อืมค่ะค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้คุณสุชาติฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักเจตาแบคมากขึ้นหน่อยค่ะ
อ๋อครับก็ เจ๊แบก ทำ ก่อสร้างมาก็40ร่วม40 ปีนะครับเรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับเรามีลูกค้าทั่วประเทศไทยแล้วก็ใน Southeast Asia นะค่อนข้างมากนะครับ จะเรียนนักลงทุนว่าบริษัทมีฐานที่มั่นคงนะครับ แล้วก็หลัก นโยบายของบริษัทก็คือเราพยายามทำผลกำไรให้มากเพื่อที่จะ ให้พยายามสามารถจ่ายเงินปันผลให้กับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นให้ได้ตามเป้าหมายทุกปีนะครับ
อืมค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสุชาติมากๆนะคะที่ร่วมสัมภาษณ์กับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการตะลุมบอล MAI ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>